Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ Talk show เดชะบุญ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ตอนมารศาสนา อาจารย์ภัควดีได้รับงานแก้ไขฮวงจุ้ยร้านขายทองคำสองร้านในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารงานนี้ต้องใช้เวลานานทำหลายวันระหว่างที่ทำพระท่านบอกให้ไปเดินจงกรมทุกๆวันวันแรกตอนเช้ามืดก็ไปวัดในเมืองนั่งสมาธิภาวนาเป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆต่อด้วยการเดินจงกรมใช้เวลาเกือบชั่วโมงเมื่อฟ้าเริ่มจะเปิดมีพระปลอมอายุประมาณยี่สิบกว่าๆเดินมาพูดจาแบบไม่สุภาพไม่งามอาจารย์เลยกลับที่พักส่วนวันที่สองไปอีกหนึ่งวัดวัดนี้เป็นวัดดีพระสงฆ์ดีเป็นวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงอาจารย์ไปถึงวัดตอนตีห้านั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมเพื่อรอฟ้าสางรอหลวงตาเดินมาบิณฑบาตเพื่อจะได้ถวายข้าวถวายอาหารแก่หลวงตาแต่ก็เจอมารอีกแล้ววันนี้เป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดเป็นคนพิเศษป่วยทางจิตมาคอยเดินตามและมองมาที่อาจารย์ตลอดเวลาอาจารย์เลยตัดสินใจออกจากวัดนี้ไปเดินจงกรมที่อื่นอาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐานบารมีขอองค์พระรัตนตรัยเปิดทางนำทางสว่างให้เพราะต้องการปฏิบัติธรรมแบบต่อเนื่องขอเป็นสถานที่สัปปายะถูกจริตให้มีความสงบเงียบลมดีอากาศดีไม่มีปัญหาอุปสรรคมาขัดขวางหลังจากตั้งจิตอธิษฐานเรียบร้อยแล้วเสียงดังจากพระในหัวก็บอกว่าให้ขับรถออกไปนอกเมืองสิบกว่ากิโลมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านดอนตาลเดชะบุญครับอาจารย์เห็นป้ายไม้เก่าๆเขียนบอกว่าวัดป่าป้ายปักติดกับถนนใหญ่หลังจากจอดรถเสร็จเดินเข้าไปกราบพระประธานในศาลาสถานที่วัดเป็นลานหินไม่มีใครอยู่เลยเพราะเป็นช่วงพระออกไปเดินบิณฑบาตกันหมดอาจารย์นั่งสมาธิภาวนาจิตรวมสงบได้ดีมากๆเมื่อถอนจากสมาธิภาวนาแล้วได้ไปกราบลาเจ้าอาวาสท่านมีเมตตาพูดเพราะใจดีมากๆอาจารย์ได้สอบถามได้สนทนากับท่านเลยทราบว่าท่านเป็นชาวภูไทยอาจารย์อมยิ้มในใจกราบไหว้หลวงปู่จามทันทีที่ท่านเมตตานำทางมาวัดนี้เมื่อทำงานทั้งทางโลกทางธรรมสำเร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ได้กลับกรุงเทพแบบปิติสุขใจมหาศาลครับหลวงปู่จามท่านสอนให้แก้ปัญหาด้วยสติปัญญาให้แก้ที่ตัวเราก่อนจากความคิดมโนวิญญาณคิดดีแล้วสิ่งที่ดีงามจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองสรุปท่านให้คิดบวกครับสุดท้ายผมขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีความสุขปราศจากความทุกข์สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับหากต้องการคำปรึกษาตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องฮวงจุ้ยชัยภูมิต่างๆเรื่องธุรกิจการงานการเงินสุขภาพสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางแอปเขียวแล้วบอกว่ามาจากรายการ Talk show เดชะบุญนะครับอย่าลืมติดตามชม อี พี หน้านะครับยังมีประสบการณ์จริงของอาจารย์แบบ Exclusive ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนหากท่านชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามดันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปและอย่าลืมแชร์คลิปต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆและเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Rolling down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When